นะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานบุญอันศักดิ์สิทธิ์และก็ยิ่งใหญ่ประจำปีพุทธศักราช 2564 นะคะ พิธีทอดกฐินแก้วเพื่อสถาปนามหาวิหารแก้วพระมงคลเทพมุนีซึ่งในวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ
แม้ว่าในวันนี้นะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จะทำให้เราต้องมี Social Distancing ครับพี่สุปานันท์แต่ว่าใจของเราก็ไม่ห่างไกลจากความรักในพระพุทธศาสนาครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งก็จะมีการ ร่ายรำนะคะ เป็นการแสดงเพื่อแสดงถึงหัวใจอันยิ่งใหญ่ที่จะให้การต้อนรับยอดนักสร้างบารมีทุกๆท่านนะคะ จากแดนไกลแต่หัวใจนี่ยิ่งใหญ่มากๆ
หอยหีดของคันลองแต่เก่าแต่ก่อนขอเชิญชวนมวลสาธุชนทั้งหลาย
ซึ่งอีกสักครู่นะคะริ้วขบวนที่งดงามอลังการก็จะเริ่มเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้ว
ดุจทวยเทพเคลื่อนพ้น จากฟากฟ้า ดังมหา โพธิสัตว์ สุดขับ คาน ดุจดวงดาวพราวพรางสวงสราน งามตระการริ้วขบวน เชิญผ้า ไตร
ณ บัดนี้เชิญผ้าบนจักรแก้ว พิสุทธิ์แล้วบูชาพระชินสีห์ ขอเรียนเชิญประธานเอกใจเปรมปรี ก้าวย่างนี้ ตามหลวงปู่ สุดธรรมเทิน สาธุ
สา ธุ
สาธุ
สา
สาธุ และขอเสียงปรบมือดังๆยาวๆให้การต้อนรับริ้วขบวนท่านประธานเอกอัครมหาเศรษฐี ดร.กฤษดา คุณทัศนี คุณปิยพงษ์จางใจมน และครอบครัว พร้อมบริษัทเนเจอร์กิฟต์จำกัดนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆยาวๆเลยนะครับ สาธ
สาธุุ
สาธ
สา ธ
สาธ
สา
ุ
ธุ
ขอเสียงปรบมือดังๆยาวๆเลยนะครับ และในนามของบริษัทเนเจอร์กิฟต์จำกัดนะครับ ขอร่วมในการสร้างสรรค์งานพระพุทธศาสนา ในการสร้างคนให้เป็นคนดีที่โลกต้องการนะครับ ด้วยการร่วมบุญในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น 4,100,000 บาทครับ ขอเสียงสาธุการ 3 ครั้งครับ สา
สา
ธ
ธุ สา
สา ธ
ธุุ
สาธุ
สา ธุ
ขณะนี้ ท่านประธานสงฆ์ คือพระเดชพระคุณพระราชเมธี รองเจ้าคณะภาค 8 ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว นมัสการ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วันนี้ เป็นวันสำคัญยิ่งนัก สำหรับ เราท่านทั้งหลาย ที่ได้มีโอกาสสร้างบุญใหญ่ ในการทอดกฐินแก้ว บุญอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราท่านทั้งหลายอาจจะยังไม่เคยนึกเคยคิด ว่ากันว่าการทำบุญทุกครั้ง อย่าให้ตก อย่าให้หล่น หลวงปู่หลวงพ่อสอนอย่างเสมอ เราทำมาหากินด้วยความยากลำบาก เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเอง แล้วถึงจะถวายทาน เพราะฉะนั้น อย่าให้มันตกมันหล่นนะ วิธีการไม่ให้ตกไม่หล่น เราต้องมีใจผ่องใส ทำให้ถูกวิธี ปลื้ม ด้วยการทำจิต อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7สัพเพพุทธาปรปตาปเจกานันติยังพรัง อรันตานังปันเตเนเตลักลักขังปันธามิสัพพัสโส
ลำดับต่อไป จะเป็นการกล่าวคำถวายผ้ากฐิน โดยคณะท่านประธานเอกกฐินแก้ว เพื่อสถาปนามหาวิหาร แก้วพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญผู้แทนนำกล่าว เกริ่นนำและอัญเชิญเทวดา คือคุณปิยพงษ์จางใจมน จากนั้นขอเรียนเชิญท่านประธานเอก คือดร.กฤษดาจางใจมน และคุณทัศนีจางใจมน นำสาธุชนทุกท่าน กล่าวคำถวายผ้ากฐินในโอกาสนี้ เรียนเชิญครับ
วันนี้ เป็นวันทอดกฐินแก้ว เพื่อสถาปนามหาวิหารแก้ว กฐินแก้วเพื่อสถาปนามหาวิหารแก้ว พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย พร้อมทั้งบริวารกฐินนี้ คณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกัน สร้างบุญถวาย บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ เพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรือง
อิมังมะยัง ภันเต
อิมังมะยัง ภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะจีวะระทุสสัง
กะฐินะจีวะระทุสสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชะยามะ
โอโณชยามะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
สา ธุ ต่อไปครับ
สิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ
เป็นผ้ากฐินสามัคคี ซึ่งมีกัลยาณมิตร ดร.กฤษดา คุณทัศนี คุณปิยพงษ์ จางใจมน และครอบครัว พร้อมบริษัทเนเจอร์กิฟต์จำกัด อีกทั้งเหล่ากัลยาณมิตร ผู้ประกอบศรัทธาประสาทะ ร่วมใจกันน้อมนำมาถวาย บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่พระภิกษุรูปใด จงพร้อมกัน ยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทาน กับทั้งผ้าอานิสงส์บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาแล้วเห็นสมควรมอบให้แก่ พระอนวัตภูริวโร ผู้มีสติปัญญาสามารถอาจจะกระทำกฐินัตถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้
ในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญคุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ และคุณจงจิตวรพจนพงศ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายกองทุนภัตตาหารเป็นสังฆทานในโอกาสนี้ เรียนเชิญครับ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ขอเรียนเชิญคุณพันนีวณิชยางกุรานนท์และคุณสิรินันท์กาญจนาคมนำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายกองทุนสาธารณูปโภคในโอกาสนี้
อิมานิมยังพันเต
อุทกะวิชุวลัญชานิ
อุทัตกะวิชุวลัญชานิ
สะปะริวารานิ
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
กองทุนสาธารณูปโภค
กองทุนสาธารณูปโภค
ขอเรียนเชิญคุณสุมาลีรัตนสิริวิไล นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานจิตในโอกาสนี้
ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ฝึกฝนอบรมตนเอง
ได้ฝึกฝนอบรมตนเอง
อุทิศชีวิตสร้างบารมี
และในลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการถวายปัจจัยบริวารกฐินนะครับ
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง เงินทองไหลมานะชาลิติสมหวังดังคิดนะ ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมานะชาลีติ โยมอุตส่าห์เดินทางมาจากสถานที่ไกลๆอยากได้บุญ บุญที่พระคุณท่าน ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนิ่งใสเบาสบาย แล้วก็แบ่งบุญให้โยมที่เขา ทำมาหากินด้วยความลำบากทุกข์ยาก กว่าจะเอาเงินมาทำบุญ ขอให้โยมเหล่านี้ทุกคนร่ำรวยทุกคนแข็งแรงทุกคนสุขภาพดีทุกคน และมีความสุขใจทุกคน กฐินแป๊บเดียวก็ผ่านไปแล้วนิดเดียวไม่เกินครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว แต่กฐินแก้วเมืองเลยยาวนานมาก อาตมาก็นั่งพับเพียบแล้วพับเพียบอีก แต่เห็นไม่กล้านั่งขัดสมาธิเพราะว่าท่านกฤษดานั่งพับเพียบตลอดเลย ผู้ชายคนนี้อายุตั้งเยอะแล้วนะสุภาพแต่นั่งพับเพียบได้ตลอด อันมาแปลกใจว่าเอ๊ะ ลูกชายยังนั่งขัดสมาธิใช่ไหมลูก <laughs> ยังสู้พ่อไม่ได้เลยเขาอยากได้บุญดังกล่าวแล้ว เป็นที่มาของศรัทธาปริตาสาธุศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้ว ยังประโยชน์ให้สำเร็จ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าการต้อนรับ สำคัญนะเมื่อก่อนเราก็เห็นว่าเอ๊ะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ไม่เกี่ยวข้องเลย โอ้ ที่นี่อลังการ เขายิ้มตลอดเลยมาพยายามว่าเอ๊ะทำไมเขายิ้มตลอด พี่กล้วยก็ดีพี่ป้าประทีปก็ดี ไปยิ้มกับเขา <laughs> ไปยิ้มเขาอ๋อเขายิ้มอย่างนั้นเองเป็นธรรมดาเป็นที่มาของ เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะข้าวของไหลมานะชาลีติ เอหิจิตตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติ เป็นเคล็ดของคาถาจะทำอะไรก็ตามแต่ ต้องยิ้มมีน้ำต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์เบิกบาน จะค้าขายกับคนต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นเหมือนกับที่เขาลำเขาฝึกให้ยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกภาพทุกช็อตที่นี้ สุดยอด เป็นที่มาของบุญกุศลในคราครั้งนี้ขอคุณโยมกฤษดา ขอคุณโยมทัศนี ขอคุณชาย จงมีบุญมีวาสนามีบารมีมีสมบัติจักรพรรดิอย่างนี้ ทำอย่างนี้เรื่อยๆเป็นที่มาของบุญ ความนิ่งใส อยู่ในใจจากใจหมด
สาธุ
ทั่วทุกคน หยุดนิ่งใสไม่แลเหลียว เหมือนทุกอย่างมีครบ จบ ทีเดียว เป็นหนึ่งเดียวผู้ทำมาหาทำบุญ นิพพุตโตจตุวังภวะขอทุกท่านทุกคนที่มาในคราคนี้สุขใจ สบายใจนิ่งใสเย็น เป็นสุขตลอดกาลเป็นนิจเทิน
สา
ภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต
และในช่วงบ่ายนะคะก็ยังคงมีกิจกรรมสำคัญแล้วก็พิเศษรอทุกๆท่านอยู่นะคะก็ขอเชิญชวนยอดกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะได้ร่วมพิธีกรรมในช่วงบ่ายกันช่วงบ่ายนั้นก็จะมีพิธีกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรมและก็พิธีโปรยรัตนชาตินะคะเพื่อเป็นการสถาปนามหาวิหารแก้วพระมงคลเทพมุนีด้วยนะคะ